อะไร สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หญิงและน้องเมตตามหาเฮงนะคะวันนี้นะคะแม่หญิงนะคะ
ขโมยแล้ว
มีข้าวโพดนะคะหวานๆนะคะ มาให้กับน้องเมตตามหาเฮงเมื่อกี้นะคะเมตตาก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะป้อนหาเฮงนะคะ
เอ้ายังไม่ได้ป้อนเลย
คิดว่าไม่ต้องป้อนแล้วล่ะค่ะเขาคงกินเองได้เนาะ สวัสดีครับผมไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับได้บนสูงแล้วลูกเร็วเก่งมากครับบนสูงแค่นั้นนะ แม่ป้อนนะ
โอ้ย
บัวบัว
โอ้ย
จอดออกมาลูกไหนข้าวโพดยังไงที่พี่มหาเฮงชอบกินอ่ะบัวอ่ะบัวนั่งลง
ใบบัวอยากกินด้วยค่ะ
บัวนั่งลงอ่ะ บัวอ่ะบัวกล้องอยู่นี่อ่ะ อืม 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 ลองกินนี้อร่อยไหม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนข้าวโพดอ่ะมันอ่อนมากแล้วมันหวานมาก
ไปแล้ว
เอาไปเร็ว
อืม
เอาไปตามยาบาลเรียบร้อยแล้วยาบาล
อืม หายจดอ่ะ หวานมาก โจกินด้วยเหรอ อืม อืมมา
อ่ะ ไปแล้วเหรอ
อืม
อืม
อืม อืม อร่อยเนาะพี่มหาเฮงเนาะอร่อยถูกใจเลยหวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน ข้าวโพดนี่หวานมากๆเลยนะ อืม อืม ฟินมากพี่เฮงก็ฟินมากๆเลย อืม น้องบัวไปไหนนะ แอบกินคนเดียว อือหือ อืม ไปกินไป
อย่างแรง
อยากนอนแล้วค่ะนี้
อร่อยเนอะลูกเนาะ พี่เฮงอร่อยเนาะ โอ้ อร่อยเนาะอร่อยเนาะ อร่อยครับ อืม อืม พี่เฮงชอบกินข้าวโพดมากๆเลยค่ะเขากินอร่อยแบบนี้นะคะแม่หญิงเองก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็หวังว่าพี่ๆทุกคนนะคะที่ชมเวลาเห็นเมตตามหาเฮงได้กินนะคะก็คงจะมีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ อืม อืม
พี่เฮงเขาจะกินช้าหน่อยนะคะ
อืม อืม
มารยาทดี
มารยาทดีนะคะก็เลยกินช้าหน่อยนะคะไม่ได้มุงมาเหมือนเมตตาค่ะ
อืม อะไรช้างอ้วนค่ะ
อร่อย
มัน จุ๊บจุ๊บตาเหล่นะคะเอาใหม่สิ
น้ำตาเหลแล้ว เดินเอาข้าวโพดมาอีกถุงด้วยนะ